สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ตัวเลขแนวทาง แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังแรงใจนะคะให้กับแอดนะคะ ไม่ว่าตัวเลขนะคะจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าก็ยังมารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแอดทุกๆคลิปนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋ารับชมอย่างมีสตินะคะ ไปรับชมกันเลยนะคะ พี่น้องอ๋อสำหรับสำหรับรอบที่ผ่านมานะคะ วันที่สี่นะคะ ลืมสรุปให้ฟังนะคะ วันที่สี่ที่ผ่านมาเนาะก็ห้าหกตัวออกเจ็ดห้าหนึ่งเก้าสามแปดนะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าในชุดตารางนะคะ ชุดกันก็ให้ผิดตัวนะคะ มาทุกตัวนะคะแปดสามสามแปดนะคะเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะหนึ่งก็มานะคะ ยกเว้นศูนย์นะคะที่ไม่มานะคะ เลขในตารางเนาะถ้าใครจับวินวินก็ได้อยู่นะคะ พี่น้องจ๋าได้อยู่นะคะสำหรับตัวเจาะแอดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะอ่าเจ็ดนะคะเข้าวิ่งรูดนะคะ ก็จะได้เจ็ดห้านะคะ ทางพี่น้องทางสปปลาวนะคะเจ็ดห้านะคะ ส่วนแปดนะคะถ้าใครไปนำไปวิ่งไปรูดนะคะ ยกเว้นศูนย์นะคะ ที่ไม่มาเนาะมั่นใจศูนย์นะคะ รอบที่แล้วนะคะ ตัวแถมก็ไม่เข้าดันมาสามแปดนะคะ พี่น้องอ่าถ้าใครวิ่งรูดนะคะเจ็ดก็จะได้เจ็ดห้านะคะ พี่น้องจ๋าถ้าใครนำแปดไปวิ่งไปรูดก็จะได้สามแปดนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับสายวิ่งสายรูดแอดก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสายเจาะแอดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันที่สี่นะคะ ตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนานะคะ เราไปลุ้นกันต่อเลยนะคะ ของวันที่เจ็ดนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะแนวทางร่วมกันใครจะบุกจะลุ้นไปกับแอดมาเลยนะคะ พี่น้องจ๋ามาเลยเนาะอ่าตัวเลขในตารางนะคะ สามารถจับวินได้นะคะ เพราะว่าอ่าเพราะว่าแอดก็ลงให้คลิปเดียวนะคะ ไม่ไม่ได้แจมหลายคลิปนะคะ ถ้าเข้าก็คือเข้านะคะ ไม่เข้าก็หลุดเนาะถ้าเกิดว่าลงให้หลายคลิปก็รักพี่เสียดายน้องนะคะ พี่น้องมาบุกลุ้นไปด้วยกันกับแอดนะคะสี่ห้าเจ็ดศูนย์สองหกนะคะสำหรับเลขในตารางนะคะ ตัวเด่นวันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่สองนะคะห้าเจ็ดนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ ก็เลือกไปพิจารณาได้นะคะ รูดวันนี้นะคะแอดให้รูดสองและห้านะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะให้เน้นรูดนะคะ ตัวเจาะก็เข้ายากอยู่นะคะมันเสี่ยงสูงนะคะตัวรูดก็ ถ้าจับตัวเด่นมาได้สักตัวนี้ก็กำไรอยู่นะถึงได้น้อยก็ได้นานๆนะคะ มาดูตัวเจาะกันนะคะพี่น้อง อรอบที่แล้วแอดก็ไม่ได้ลงสามตัวให้นะคะพี่น้องอยากได้สามตัวและสี่ตัวพี่น้องสามารถ จับในตารางได้นะคะ สองศูนย์นะคะ สองหนึ่ง สองสี่และสองห้านะคะสำหรับเด่นสองนะคะ เด่นห้านะคะตัวเจาะห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสี่ ห้าเจ็ดนะคะแต่ว่าแอดแอดกลัวอย่างเดียวคือเบิ้ลนะคะสำหรับวันจันทร์นะคะพี่น้องจ๋าให้ติดเบิ้ลไว้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าให้การเบิ้ลนะคะ กลัวอย่างเดียวคือเบิ้ลนะคะวันจันทร์ไม่ว่าจะเป็นแนวทางลาวพัฒนาหรือว่าฮานอยนะคะหรือว่าลาวพัฒนเอ่อลาวสตาร์ก็ดีนะคะมักจะติดเบิ้ลนะคะสำหรับวันจันทร์เนาะ ติดเบิ้ลให้ไปที่สองสองและห้าห้านะคะสองตัวนี้เนาะ ถ้าใครชอบนะคะก็ตามได้นะคะถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อ่าไปกลับนะคะบนล่างนะคะได้ตัวชอบแล้วอย่าลืมไปกลับบนล่างนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์และทุกแชร์นะคะพี่น้องจ๋ายังไม่ได้เน้นให้จะไปแล้ว แอดก็ได้ วันนี้ลงให้ช้าต้องขอโทษด้วยนะคะสองศูนย์ สองสี่และสองห้านะคะสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะพี่น้องสองนี่ก็ชอบมากกว่าห้านะคะดีไม่ดีก็อาจจะมาห้าเนาะให้กันห้าศูนย์ด้วยห้าเจ็ดนะคะก็ให้ไปกลับบนล่างนะคะถ้าเข้าก็ยังไงก็กำไรนะคะพี่น้องตัว เบิ้ลก็สองสองและห้าห้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะหยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้ได้ขอให้ถูกรางวัลนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะและทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ